ครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารเป็ดแบบ บุฟเฟ่ต์ครับ เป็ดตอนนี้อายุ หนึ่งเดือนแล้วนะครับ ตัวใหญ่มากครับกินเก่งด้วยครับนี่ครับ อายุหนึ่งเดือน เหมือนเดิมครับคอกเหมือนเดิมปูตอนนี้ผมลงแกบใหม่เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนมาสองสัปดาห์แล้ว โรยปูนขาวก่อนแล้วก็ เอาแกบกลบลงไปครับเพื่อป้องกันกลิ่นแล้วก็ความแฉะนะครับ ในสัปดาห์หน้าจะขยายคอกเลยครับ ตอนนี้แปดสิบหกตัวเริ่มจะ ถ้าโตกว่านี้น่าจะแคบกว่านี้ครับผมเลย จะขยาย แต่วันนี้เรามาเทอาหารเป็ดดูครับผมจะให้เต็มไว้ตลอด แต่ ผมจะลองดูก่อนครับว่า หนึ่งกระสอบได้กี่วัน กับชุดหนึ่งเดือนกับแปดสิบหกตัวนี้ครับ จะลองดูก่อนปกติได้สองวันถึงสามวันครับ แต่ตอนนี้มันโตขึ้นแล้วครับ หนึ่งกระสอบจะได้กี่วันผมจะดูครับ จะใส่ไว้ ให้ค้างราง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ครับ แล้วติดตามใหม่ อี พี หน้านะครับ ว่าเป็ดจะโตดีขนาดไหนครับ คอยติดตามไปต่อไปครับ